นี่คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ฉบับยาวและเจาะลึกของพระเสวียนจั้ง หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามพระถังซัมจั๋ง ซัมจั๋งมาจากคำว่าตรีปิฎกาจารย์ หรือผู้แตกฉานในพระไตรปิฎก ในมุมมองที่เน้นความเป็นนักวิชาการผู้กล้าหาญและนักการทูตที่สร้างตำนาน ซึ่งเป็นมิติที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความยิ่งใหญ่ของนิยายไซอิ๋ว พระเสวียนจั้ง ยอดนักปราชญ์ผู้ไม่ยอมจำนนต่อความไม่สมบูรณ์ ชีวิตของพระเสวียนจั้ง พุทธศักราช หนึ่งหนึ่งสี่สี่ถึงหนึ่งสองศูนย์เจ็ด นั้นเริ่มต้นในครอบครัวบัณฑิตณเมืองลั่วหยาง แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือความไม่พอใจในความรู้ที่ตัวเองมีในขณะนั้น ยุคราชวงศ์ถังตอนต้นแม้พุทธศาสนาจะรุ่งเรืองในจีน แต่คัมภีร์ที่แปลจากอินเดียมาถึงจีนนั้นมีความไม่สมบูรณ์และขัดแย้งกันเองในหลายประเด็น โดยเฉพาะนิกายมหายานที่ท่านศรัทธา พระเสวียนจั้งไม่ใช่เพียงพระหนุ่มที่ศรัทธาแต่เป็นนักวิชาการผู้มีเหตุผล ท่านตระหนักว่าการศึกษาธรรมะจากฉบับแปลที่ไม่สมบูรณ์ และมีความเข้าใจที่แตกต่างกันในหมู่พระอาจารย์จีนนั้น ไม่สามารถนำไปสู่แก่นแท้ได้ จุดเริ่มต้น การฝ่าฝืนและอุปสรรคทางการเมือง สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือการเดินทางของพระเสวียนจั้งไม่ได้ราบรื่นตั้งแต่ต้น เพราะในขณะนั้นจักรพรรดิถังไท่จงมีพระราชโองการห้ามประชาชนเดินทางออกนอกประเทศ โดยเด็ดขาด เนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองไม่มั่นคงที่บริเวณชายแดน ดังนั้นการตัดสินใจออกเดินทางในปีพุทธศักราช หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง ขณะอายุ ยี่สิบเก้า ปี จึงเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายบ้านเมืองอย่างร้ายแรง และต้องหลบหนีออกจากเมืองหลวงฉางอานในยามวิกาลท่านออกเดินทางในฐานะผู้ลี้ภัยทางศาสนา และต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากผู้มีศรัทธาที่เสี่ยงภัย ช่วยหลบซ่อนตัวไปตลอดเส้นทางสู่ตะวันตก เส้นทางสายไหม การเอาชีวิตรอดและบทบาท นักการทูต การเดินทาง สิบเจ็ด ปี ไปกลับของท่านไม่ได้มีแค่โจร หรือปีศาจอย่างในนิยายแต่เต็มไปด้วยอุปสรรคทางธรรมชาติและการเมืองที่แทบเอาชีวิตไม่รอด หนึ่ง การเผชิญหน้าในทะเลทรายโกบี ช่วงที่โหดร้ายที่สุดช่วงหนึ่งคือการข้ามทะเลทรายโกบี ซึ่งกินเวลายาวนานท่านเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านพลัดหลงและทำถุงน้ำหกจนหมด ท่านตัดสินใจเดินทางย้อนกลับไปทางตะวันออกแต่เมื่อเดินทางกลับได้เพียงสิบลี้ท่านก็เกิดความละอายใจในความมุ่งมั่นของตัวเอง จึงอธิษฐานและหันหลังกลับสู่ทิศตะวันตกอีกครั้งท่ามกลางความมืดมิด และไร้น้ำท้ายที่สุดก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ว่ากันว่ามีลมพัดนำทางไปสู่โอเอซิสที่ซ่อนอยู่ เสวียนจั้งมิได้เดินทางไปเพื่อเงินทองชื่อเสียงหรืออำนาจแต่เดินทางด้วยศรัทธาที่จะนำแสงสว่างแห่งธรรมกลับสู่บ้านเกิด สอง มิตรภาพกับกษัตริย์และบทบาททางการทูต ตลอดการเดินทางผ่านเอเชียกลางในดินแดนแคว้นตะวันตก พระเสวียนจั้งไม่ได้เป็นเพียงพระธุดงค์แต่กลายเป็นแขกผู้มีเกียรติสูงสุดของหลายอาณาจักรเช่น กษัตริย์เกาเชียง กษัตริย์แห่งแคว้นเกาเชียงเลื่อมใสในตัวท่านมากถึงขั้นพยายามบังคับให้อยู่ในอาณาจักรตลอดไป โดยเสนอตำแหน่งใหญ่และเครื่องอุปถัมภ์มากมาย แต่พระเสวียนจั้งถึงกับต้องอดอาหารประท้วงเป็นเวลาสามวันเพื่อยืนยันความตั้งใจที่จะเดินทางต่อกษัตริย์เกาเชียงจึงยอมปล่อยท่านไปแต่ได้มอบปัจจัย ม้า คนรับใช้และจดหมายรับรองไปยังกษัตริย์แคว้นอื่นๆกว่า ยี่สิบ ฉบับทำให้การเดินทางในส่วนต่อไปง่ายขึ้นมาก คานเติกตะวันตก ณ เมืองซูเยท่านได้เข้าเฝ้าข่านเติกผู้ทรงอำนาจแห่งเอเชียกลางในขณะนั้น ข่านองค์นี้สนใจในพุทธศาสนา และประทับใจในความรู้ของพระเสวียนจั้งมากถึงขั้นให้การอารักขาและจัดเส้นทางสู่ชมพูทวีป ให้ถือเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมระหว่างจีน เติกโดยมีพระเสวียนจั้งเป็นสื่อกลาง ซึ่งเป็นมิติที่สำคัญทางการเมืองในยุคนั้น อินเดีย ยอดศาสตราจารย์และตรีปิฎกาจารย์ เมื่อเดินทางถึงชมพูทวีป อินเดีย ความสามารถของพระเสวียนจั้งก็ฉายแสงออกมาอย่างเต็มที่ หนึ่ง การศึกษาที่มหาวิทยาลัยนาลันทา ท่านได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งเป็นศูนย์กลางการศึกษาวิชาพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โดยฝากตัวเป็นศิษย์ของพระศิลภัทเทศ ผู้เป็นอธิการบดีและปรมาจารย์แห่งนิกายโยคาจารย์พระเสวียนจั้งได้แสดงความสามารถอันโดดเด่นในการเรียนรู้ภาษาสันสกฤตและตรรกศาสตร์จนเป็นที่ยอมรับอย่างรวดเร็ว สอง การโต้วาทีที่พลิกชีวิตและเกียรติยศ จุดที่น่าสนใจที่สุดคือบทบาทของท่าน ในฐานะตัวแทนของนาลันทาในการโต้วาทีธรรม ครั้งสำคัญณเมืองกนัด ในอินเดียยุคนั้นการโต้วาทีคือการเดิมพันศักดิ์ศรีและความเชื่อโดยมีพระราชาคือพระเจ้าหันสวัตนับเป็นองค์ประธานในการโต้วาทีครั้งประวัติศาสตร์ท่านได้ประชันปัญญาและความรู้กับนักปราชญ์จากสำนักอื่นๆทั้งพุทธและฮินดู พราหมณ์เป็นเวลาหลายวันและผลคือท่านได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ จากความสามารถนี้เองคณะสงฆ์แห่งนาลันทาจึงถวายสมญานามอันทรงเกียรติแก่ท่านว่า มหายานเทวะแปลว่าเทพเจ้าแห่งมหายานและโมกขเทวะแปลว่าเทพเจ้าแห่งความหลุดพ้นเป็นการยกย่องถึงความเป็นเลิศทางปัญญาและที่สำคัญที่สุดคือการได้รับตำแหน่ง ตรีปิฎกาจารย์ อาจารย์ผู้แตกฉานพระไตรปิฎกซึ่งเป็นพระภิกษุชาวต่างชาติเพียงรูปเดียวในยุคนั้นที่ได้รับเกียรตินี้ บทสรุปผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่แสวงหาชื่อเสียงส่วนตัว เมื่อเดินทางกลับสู่ประเทศจีนในปีพุทธศักราช หนึ่งหนึ่งแปดแปด พร้อมด้วยพระคัมภีร์และพระพุทธรูปจำนวนมหาศาลจักรพรรดิถังไท่จงทรงให้การต้อนรับอย่างสมเกียรติและยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของชาติ ตลอด สิบเก้า ปีสุดท้ายของชีวิตจนมรณภาพในปีพุทธศักราช หนึ่งสองศูนย์เจ็ด พระเสวียนจั้งได้อุทิศตนให้กับการแปลพระไตรปิฎกจากภาษาสันสกฤต เป็นภาษาจีน โดยมีทีมงานผู้ช่วยกว่าพันคนท่านแปลคัมภีร์ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า เรื่อง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ผูกถือเป็นผู้มีคุณูปการสูงสุดต่อพุทธศาสนาในจีน ความพิเศษของพระถังซัมจั๋งคือ เป็นนักวิชาการ ท่านไม่ได้แค่คัดลอกแต่ท่านแปลและจัดระบบความคิดทางพุทธศาสนาให้เป็นระบบระเบียบในจีน เป็นนักเดินทาง การบันทึกการเดินทางของท่าน ต้าถังซีอยู่จี้ บันทึกการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกของราชวงศ์ถัง กลายเป็นแหล่งข้อมูลประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในการศึกษาภูมิศาสตร์ สังคม และการเมืองของเอเชียกลางและอินเดียโบราณ ซึ่งมีความแม่นยำทางโบราณคดีที่น่าทึ่ง พระเสวียนจั้งคือสัญลักษณ์ของความรู้ศรัทธาและความกล้าหาญที่แท้จริง เป็นชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่านิยายใดๆ เพราะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของมนุษย์คนหนึ่งที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อแสวงหาความจริงอันสมบูรณ์ของธรรมะ เรื่องราวชีวิตจริงของพระเสวียนจั้ง พระถังซัมจั๋ง ไม่ได้จบลงแค่ตอนที่เดินทางกลับจากชมพูทวีปแต่มันคือการเริ่มต้นของภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือการเปลี่ยนแปลงภูมิปัญญาของประเทศจีนทั้งประเทศ นี่คือเรื่องราวต่อเนื่องในมุมมองของงานวิชาการและการสถาปนาพุทธศาสนาในราชสำนัก หนึ่ง การกลับมาที่ยิ่งใหญ่ วีรบุรุษผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ การต้อนรับจากจักรพรรดิผู้ไม่เคยให้อภัย พระเสวียนจั้งเดินทางกลับถึงเมืองฉางอาน เมืองหลวงของราชวงศ์ถัง ในปีพุทธศักราช หนึ่งหนึ่งแปดแปด คศหกร้อยสี่สิบห้า การกลับมาครั้งนี้เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศอย่างชัดเจน แต่แทนที่จะถูกลงโทษจากจักรพรรดิถังไท่จงพระองค์กลับทรงจัดพิธีต้อนรับอย่างสมเกียรติที่ไม่เคยมีมาก่อน ในประวัติศาสตร์ ขบวนแห่มีการจัดขบวนแห่ยิ่งใหญ่ ตระการตามีผู้คนนับแสนออกมาต้อนรับตามท้องถนนจนเมืองหลวงแน่นขนัด สมบัติทางปัญญา สิ่งที่ท่านนำกลับมาไม่ใช่แค่ทองคำแต่คือพระคัมภีร์ภาษาสันสกฤต หกร้อยห้าสิบเจ็ด ปกรณ์ พระพุทธรูปศักดิ์และพระบรมสารีริกธาตุจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดถูกบรรทุกโดยมากกว่า ยี่สิบ ตัว จักรพรรดิถังไท่จงทรงประทับใจในความรู้และความมุ่งมั่นของพระเสวียนจั้งมาก จนทรงเสนอตำแหน่งขุนนางใหญ่ และที่ปรึกษาราชสำนักแต่พระเสวียนจั้งปฏิเสธทั้งหมดโดยขอเพียงให้ได้อุทิศชีวิตเพื่อการแปลพระคัมภีร์เท่านั้น สอง โรงงานแปลระดับชาติ งานวิชาการที่แม่นยำที่สุดในโลกยุคนั้น การสถาปนา สำนักแปล ชีวิตช่วงสุดท้ายของพระถังซัมจั๋งคือการเป็นหัวหน้าโครงการวิชาการขนาดใหญ่ที่สุด ในยุคจักรพรรดิถังไท่จงและจักรพรรดิถังเกาจง รัชกาลต่อมาทรงให้การอุปถัมภ์อย่างเต็มที่ สถานที่จัดตั้งสำนักแปลขึ้นที่วัดต้าฉือเอินและสร้างเจดีย์หาดป่าใหญ่เพื่อเก็บพระคัมภีร์อันล้ำค่า ทีมงานท่านควบคุมทีมงานแปลขนาดมหึมา ซึ่งประกอบด้วยพระสงฆ์กว่า หนึ่งพัน รูปรวมถึงนักวิชาการฆราวาสที่เชี่ยวชาญภาษา และวรรณคดีจีนพวกเขาถูกแบ่งหน้าที่อย่างละเอียด เช่นผู้แปลต้นฉบับ ผู้ขัดเกลาสำนวน ผู้ตรวจสอบความหมาย และผู้จดบันทึก หลักการแปลที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน พระเสวียนจั้งแตกต่างจากนักแปลยุคก่อนหน้า เพราะท่านไม่ได้เน้นแค่ใจความ แต่เน้นที่ความแม่นยำทางปรัชญาและความเที่ยงตรงตามต้นฉบับภาษาสันสกฤต ท่านกำหนดหลักการแปลที่เรียกว่า ห้าสิ่งที่ไม่เปลี่ยน เพื่อรักษาความหมายเชิงปรัชญาที่ไม่สามารถหาคำจีนที่เทียบเคียงได้อย่างสมบูรณ์ ผลงานตลอด สิบเก้า ปี ท่านแปลพระคัมภีร์ได้สำเร็จถึง เจ็ดสิบห้า เรื่อง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ผูกม้วน งานแปลของท่านเป็นที่ยอมรับว่ามีความสมบูรณ์ที่สุด และเป็นหลักฐานของพุทธศาสนาหลายนิกายในจีน โดยเฉพาะนิกายฝ่าเซี่ยงหรือนิกายธรรมลักษณะที่เน้นหลักคำสอนของโยคาจารย์ที่ท่านแตกฉาน จากนาลันทา สาม มรดกที่ยั่งยืน ต้าถังซีอยู่จี้ และการวางหลักฐานทางวัฒนธรรม บันทึกการเดินทางที่ทรงคุณค่า นอกจากงานแปลแล้ว พระถังซัมจั๋งยังได้แต่งบันทึกการเดินทางที่เรียกว่า ต้าถังซีหยู หรือบันทึกการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกของราชวงศ์ถัง ซึ่งเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่บันทึกส่วนตัว นี่คือหนังสือที่บรรยายถึงสภาพภูมิประเทศ อากาศ ภาษา การปกครอง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของ หนึ่งร้อยสิบ แคว้นที่ท่านเดินทางผ่านไปโดยละเอียด กุญแจไขประวัติศาสตร์ บันทึกนี้มีความแม่นยำทางโบราณคดีสูงมาก นักโบราณคดีใช้บันทึกของท่านเป็นแผนที่ในการค้นหาและยืนยันสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาในอินเดียและเอเชียกลางที่สูญหายไปแล้ว เช่นมหาวิทยาลัยนาลันทาและพระพุทธรูปบามิยันในอัฟกานิสถาน ซึ่งทำให้ท่านเป็นที่ยกย่องในหมู่นักประวัติศาสตร์ทั่วโลก อิทธิพลต่อความเป็นจีน การกลับมาของพระถังซัมจั๋งไม่ใช่แค่การนำธรรมะกลับมาแต่เป็นการเปิดโลกทัศน์ของราชวงศ์ถังให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมอินเดียและเอเชียกลางในยุคนั้น ท่านได้เสริมสร้างอำนาจอ่อนและสถานะความเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของจักรวรรดิจีนอย่างมหาศาล แม้ท่านจะละสังขารไปในปีพุทธศักราช หนึ่งสองศูนย์เจ็ด ขณะอายุ หกสิบสาม ปีแต่ผลงานการแปลและการบันทึกของท่านก็ทำให้พระพุทธศาสนามหายานอย่างรากลึกในจีนอย่างมั่นคง และสร้างตำนานที่ยังคงสืบทอดมาถึงปัจจุบัน นี่คือจุดจบของชีวิตจริงของพระเสวียนจั้งแต่เป็นจุดเริ่มต้นของมรดกทางปัญญาที่ยังคงอยู่ เรื่องราวของพระเสวียนจั้ง พระถังซัมจั๋งไม่ได้จบลงด้วยความตาย แต่เป็นการสืบทอดมรดกที่ทรงพลัง ซึ่งแตกกิ่งก้านสาขาออกไปในสองทิศทางหลัก ทิศทางของปรัชญาอันลึกซึ้ง และทิศทางของตำนานเล่าขานพื้นบ้าน จนกลายเป็นนิยายอมตะนี่คือเรื่องราวต่อเนื่องในมุมที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้จัก สี่ มรดกปรัชญาที่ล้มเหลว ชะตากรรมของนิกายธรรมลักษณะ แม้ว่าพระเสวียนจั้งจะเป็นสุดยอดนักปราชญ์แต่ความสำเร็จของท่านในโลกวิชาการกลับไม่ได้ยั่งยืนในโลกแห่งศรัทธา นิกายที่ยากเกินไปสำหรับคนทั่วไป พระเสวียนจั้งใช้ชีวิตที่เหลือในการสถาปนานิกายฝ่าเซียง หรือนิกายธรรมลักษณะในประเทศจีน ซึ่งมีแก่นคำสอนมาจากนิกายโยคาจารย์ของอินเดียนิกายนี้เน้นการศึกษาอภิธรรมที่ลึกซึ้งและซับซ้อนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหลักการที่ว่าทุกสิ่งมีอยู่เพียงจิต และการวิเคราะห์อารยวิญญาณ หรือวิญญาณที่เป็นที่เก็บเมล็ดพันธุ์ของกรรม ความล้มเหลวอันน่าทึ่ง นิกายธรรมลักษณะรุ่งเรืองอย่างยิ่งในสมัยของท่าน และศิษย์เอกอย่างพระกุยจีแต่หลังจากที่ท่านมรณภาพลงไม่นานนิกายนี้ก็เริ่มเสื่อมถอยอย่างรวดเร็วเนื่องจาก ความซับซ้อนทางวิชาการ หลักคำสอนมีความลึกซึ้ง และต้องใช้ความรู้ตรรกศาสตร์ขั้นสูงทำให้ยากต่อการเผยแพร่สู่สามัญชน ขาดผู้สืบทอดที่มีบารมีเท่า ศิษย์รุ่นหลังไม่สามารถสืบทอดอำนาจทางปัญญาและอิทธิพลในราชสำนักได้เทียบเท่าท่าน การแข่งขันกับนิกายอื่น ต้องเผชิญกับการแข่งขันจากนิกายที่เรียบง่าย และเข้าถึงง่ายกว่าเช่นนิกายสุขาวดีที่เน้นการสวดภาวนาและนิกายเซนที่เน้นการปฏิบัติและการต่อสู้ฉับพลัน ดังนั้นนิกายที่พระถังซัมจั๋งอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตไปนำกลับมาและสถาปนาขึ้นด้วยความรู้ขั้นสูงสุด จึงเสื่อมสลายไปจากจีนอย่างรวดเร็วแต่ผลงานการแปลของท่านก็ยังคงเป็นหลักฐานของพุทธศาสนาทุกนิกายในจีนจนถึงปัจจุบัน ห้า การสืบสานโดยราชสำนักและผลกระทบทางการเมือง จักรพรรดิถังไท่จงกับการเขียนประวัติศาสตร์ พระเสวียนจั้งเป็นเพียงพระภิกษุแต่ความสัมพันธ์ของท่านกับจักรพรรดิถังไท่จงนั้นสำคัญยิ่งแม้ว่าจักรพรรดิจะทรงเป็นนักปราชญ์และชื่นชมท่านแต่ก็มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองซ่อนอยู่ในการอุปถัมภ์นี้ เมื่อพระเสวียนจั้งเขียน ต้าถังซีอยู่จี้ บันทึกการเดินทางตามพระบัญชาของจักรพรรดิถังไท่จงหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่รายงานการเดินทางแต่เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่สำคัญของราชวงศ์ถัง การขยายอิทธิพล บันทึกนี้แสดงให้เห็นว่าราชวงศ์ถังมีความยิ่งใหญ่ และสง่างามเหนืออาณาจักรอื่นๆ ในเอเชียกลางและอินเดียและตอกย้ำถึงอำนาจทางวัฒนธรรมของจีนในสายตาของโลกภายนอก การเสริมความชอบธรรม การที่พระภิกษุผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนเดินทางกลับมาอย่างปลอดภัยทำให้จักรพรรดิดูเหมือนเป็นผู้ที่ได้รับอาณัติแห่งสวรรค์ในการปกครองประเทศที่รุ่งเรืองด้วยความศรัทธา การคุ้มครองของบูเชกเทียน หลังจากจักรพรรดิถังไท่จงสวด พระเสวียน จั้งยังคงได้รับความคุ้มครองและอุปถัมภ์จากจักรพรรดิถังเกาจง และต่อมาคือบูเช็กเทียน พระนางเจ้าอู่เจ๋อเทียน พระสนมผู้ทรงอิทธิพล และต่อมาเป็นจักรพรรดินีองค์แรกและองค์เดียวของจีนบูเช็กเทียนใช้พุทธศาสนา โดยเฉพาะผลงานของพระเสวียนจั้งเป็นเครื่องมือในการเสริมอำนาจของตนเองในการขึ้นครองบัลลังก์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามรดกของพระเสวียน จั้งยังคงมีบทบาทสำคัญในวังวนการเมืองสูงสุดของจีน หก ตำนานสู่เทพนิยายจากนักปราชญ์สู่เหยื่อ การที่นิกายทำลักษณะล้มเหลวทำให้ผู้คนหันมาสนใจเรื่องเล่าปากต่อปากของการเดินทางอันน่าอัศจรรย์ของท่านแทนหลักคำสอนที่ซับซ้อน การแต่งเติมของชาวบ้าน เรื่องเล่าที่เริ่มต้นจากปากของชาวบ้านที่ตื่นเต้นกับวีรบุรุษผู้กล้าหาญได้เริ่มเพิ่มเติมเรื่องราวที่เกินจริง เพื่อความบันเทิง และเพื่ออธิบายความยากลำบากในการเดินทางอันยาวนาน ศิษย์ปีศาจโจรผู้เกเร อุปสรรคทางอารมณ์ และกิเลสทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ได้ถูกแปลงร่างเป็นซุนหงอคง ปัญญา ตือโป๊ยก่าย กิเลส และโซเจ๋ง สมาธิ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ทางธรรมะที่เข้าใจง่าย เนื้อของพระถังซัมจั๋ง เรื่องเล่าที่ว่าเนื้อของท่านเป็นอมตะนั้นสะท้อนถึงคุณธรรม และความบริสุทธิ์ของพระสงฆ์ผู้ถือศีลอย่างเคร่งครัด ที่แม้แต่ปีศาจก็ต้องการ การกำเนิดของไซอิ๋ว ในที่สุดเรื่องเล่าเหล่านี้ก็ถูกนำมาประมวลและร้อยเรียงเป็นวรรณกรรมยิ่งใหญ่ ในช่วงราชวงศ์หลายร้อยปีหลังการมรณภาพของท่าน โดยอูเฉิงเอิน ในชื่อซีโหยวจี้หรือไซอิ๋ว แก่นแท้ที่ถูกบิดเบือน ในวรรณกรรมไซอิ๋วได้ลดบทบาทของพระถังซัมจั๋งจากนักวิชาการผู้กล้าหาญให้กลายเป็นพระอาจารย์ผู้มีศรัทธาบริสุทธิ์แต่ขี้ขลาดและอ่อนแอผู้ต้องพึ่งพาอิทธิฤทธิ์ของลูกศิษย์ปีศาจ ความหมายเชิงคติธรรม แม้จะบิดเบือนข้อเท็จจริง แต่ไซอิ๋วก็ยังคงเป้าหมายเดิมคือการสอนหลักธรรมหายานในรูปแบบของนิทาน โดยการเดินทางนั้นคือการเดินทางของจิตใจมนุษย์ เพื่อเอาชนะกิเลส และบรรลุธรรม สรุป ชีวิตหลังความตายของพระเสวียน จั้งมีสองมิติที่สวนทางกัน ทางวิชาการท่านเป็นผู้ปราชญ์ผู้สร้างหลักฐานที่มั่นคงแต่นิกายที่ท่านสถาปนากลับล้มเหลวทางวัฒนธรรม ท่านกลายเป็นวีรบุรุษในตำนานและกลายเป็นแก่นของวรรณกรรมอตะที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก ซึ่งทำให้ชื่อของพระถังซัมจั๋งมีชีวิตอยู่ต่อไป ในจิตสำนึกของผู้คนนับพันปี ต่อจากเรื่องราวของพระเสวียนจั้ง พระถังซัมจั๋ง ซึ่งเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่กลายมาเป็นตัวละครหลัก ในตำนานไซอิ๋วสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือเบื้องหลังของศิษย์เอกที่โด่งดังที่สุดของท่าน ซึ่งไม่ได้มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์แต่เป็นตำนานที่ถูกประกอบสร้างขึ้นอย่างซับซ้อนและยาวนานนั่นคือเรื่องราวของซุนหงอคง เจ็ด ต้นกำเนิดของซุนหงอคง จากลิงในท้องถิ่นสู่เทพวานร ซุนหงอคงไม่ได้ปรากฏในการเดินทางจริงของพระถังซัมจั๋ง แต่เป็นผลผลิตจากการผสมผสานทางวัฒนธรรม ที่ใช้เวลากว่า เจ็ดร้อย ปีก่อน จะถูกบรรจุในนิยายไซอิ๋วฉบับสมบูรณ์ ราชวงศ์ อิทธิพลจากอินเดีย เงาของหนุมาน นักวิชาการหลายคนเชื่อว่าต้นกำเนิดของซุนหงอคงได้รับอิทธิพล จากหนุมานเทพวานร ผู้ยิ่งใหญ่ ในมหากาพย์รามายณะของอินเดีย ซึ่งเป็นเรื่องราวที่แพร่หลายไปทั่วเอเชีย รวมถึงเอเชียกลางในยุคที่พระถังซัมจั๋งเดินทาง ความคล้ายคลึง ทั้งหนุมานและซุนหงอคงต่างก็เป็นวานรที่มีอิทธิฤทธิ์สูง มีความจงรักภักดีต่ออาจารย์นาย มีความสามารถในการยอดขยายร่าง และมีบทบาทสำคัญในการผจญภัย เพื่อช่วยชีวิตผู้อื่น การถ่ายทอดเมื่อเรื่องเล่าของพระถังซัมจั๋ง ผู้ซึ่งมาจากอินเดีย ถูกเล่าซ้ำๆในจีนเรื่องราวของเทพวานร จากอินเดียจึงอาจถูกนำมาผสมผสานเพื่อทำให้การเดินทางดูน่าอัศจรรย์ยิ่งขึ้น ตำนานวานรท้องถิ่น อู่จื้อฉี ในตำนานพื้นบ้านของจีนเองก็มีเรื่องราวของปีศาจวานรที่มีฤทธิ์เดชและสร้างความวุ่นวายอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของอู่จื้อฉี วสิไค ปีศาจลิงปากแข็งที่ถูกจองจำอยู่ใต้แม่น้ำหวยในสมัยโบราณ เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนถึงการปราบปรามความโกลาหล โดยวีรบุรุษ ซึ่งเป็นแม่แบบที่ดีในการสร้างตัวละครที่เกเรและต่อมากลับใจ คอนักเล่านิทานและวรรณกรรมร้อยแก้ว ในช่วงราชวงศ์ซ่ง พุทธศักราช หนึ่งห้าศูนย์สาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง และหยวน พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เรื่องราวของพระถังซัมจั๋งกลายเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักเล่านิทานพื้นบ้านและการแสดงงิ้ว เพื่อเพิ่มอรรถรสนักเล่านิทานเหล่านี้ ได้ประดิษฐ์ตัวละครที่น่าตื่นเต้นขึ้นมาเป็นผู้คุ้มกัน ยุคแรก ในช่วงแรก ราชวงศ์ซ่ง ตัวละครวานรผู้คุ้มครองมักจะมีชื่อว่าโฮสิงเจ๋อซึ่งแปลว่า ลิงผู้แสวงบุญ หรือ ลิงผู้บำเพ็ญเพียร และมักมีบทบาทเป็นผู้ใช้คาถาอาคมมากกว่าการต่อสู้ด้วยกำลัง การพัฒนา character ฤทธิเดชและการต่อสู้อันดุเดือดของเขาค่อยๆถูกเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงช่วงราชวงศ์หมิงที่อูเฉิงเอินรวบรวมตำนานเหล่านี้เข้าด้วยกันและให้ชื่อสุดท้ายว่าซุนหงอคง ซึ่งหงอคงเป็นฉายาที่แปลว่าผู้ตระหนักในความว่างเปล่า หรือผู้แจ้งในสุญญตา ซึ่งพระเสวียนจั้งเคยได้รับฉายานี้ในยุคของท่าน ความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ซ่อนเร้นในไซอิ๋ว ในมุมมองที่ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่อูเฉิงเอินต้องการสื่อสาร ตัวละครของซุนหงอคงคือหัวใจของการเดินทางเพื่อแสวงหาพระธรรม ซุนหงอคง สัญลักษณ์แห่งจิตใจลิง ปัญญา ความว่องไวและแสนสน ในพุทธศาสนาและเต๋ามักเปรียบเทียบจิตใจที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนว่าเป็นจิตใจลิง คือความไม่หยุดนิ่ง คิดเร็วกว่าแสง และทำอะไรตามใจชอบการที่ซุนหงอคงสามารถเดินทางได้ไกลหลายหมื่นลี้ในพริบตาเดียวคือสัญลักษณ์ของความคิดที่สามารถไปถึงทุกที่ในโลกและจักรวาลได้อย่างรวดเร็ว ปัญญาที่ต้องควบคุม หงอคงเป็นตัวแทนของปัญญา ปัญญาบารมี ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญที่สุด ในการต่อสู้กับปีศาจ กิเลส แต่ปัญญานี้ก็ต้องถูกควบคุม ด้วยศีลธรรมและความเชื่อฟัง จึงเป็นที่มาของมงคลัดเกล้ากงฮูจิน ที่รัดศีรษะของเขาให้เจ็บปวดเมื่อทำผิด ซึ่งมงคลัดเกล้านี้เป็นสัญลักษณ์ของวินัยและ ข้อบังคับทางศีลธรรมที่ช่วยควบคุมปัญญาให้อยู่ในทางที่ถูกต้อง ขอความสมบูรณ์ของคณะศิษย์หลักธรรมสามประการ หากพระถังซัมจั๋งคือศรัทธา ฉันทะ ในการแสวงหาธรรมะคณะศิษย์ปีศาจก็คือองค์ประกอบอื่นๆของการบรรลุธรรม ตือโป๊ยก่าย กิเลสศีลเศร้าเป็นสัญลักษณ์ของกิเลสความอยากอาหารความลุ่มหลงในเพศตรงข้าม และความเกียจคร้านแต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นตัวแทนของศีลที่แม้จะแตกอยู่เสมอแต่ก็ยังพยายามรักษา โซเจ๋ง สมาธิเศร้าเป็นสัญลักษณ์ของสมาธิและความอดทนที่หนักแน่น และเงียบสงบที่สุด ไม่ค่อยมีปาฏิหาริย์แต่ไม่เคยทิ้งอาจารย์และคอยประคับประคองคณะเดินทางอยู่เสมอ การเดินทางสู่ตะวันตกในไซอิ๋วจึงไม่ใช่แค่การเดินทางทางกายภาพของพระถังซัมจั๋งแต่เป็นการเดินทางภายในจิตใจของมนุษย์คนหนึ่ง พระถังซัมจั๋งที่ต้องต่อสู้กับกิเลส โป๊ยก่าย และใช้ปัญญา หงอคง ควบคู่ไปกับสมาธิ สัวเจ๋ง เพื่อบรรลุความว่างเปล่า ชื่อ หงอคง เก้า ผลกระทบอันยาวนานจากวรรณกรรมสู่ซอฟต์พาวเวอร์ เรื่องราวของพระถังซัมจั๋งและซุนหงอคงได้กลายเป็นหลักฐานทางวัฒนธรรม ที่ไม่เพียงแต่สำหรับจีนเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบไปทั่วโลกจนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงอิทธิพล วรรณกรรมและภาพยนตร์ไซอิ๋วถูกนำมาสร้างใหม่นับครั้งไม่ถ้วนในรูปแบบของภาพยนตร์ ซีรีส์ การ์ตูน และวิดีโอเกมในหลายสิบภาษาเช่นวรรณกรรมญี่ปุ่นเรื่อง มังกี้ ที่โด่งดัง ภาพยนตร์จีนชุดใหญ่ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวละครอย่าง ซงโกคู จากมังงะดราก้อนบอล สัญลักษณ์ทางศาสนา ซุนหงอคงกลายเป็นเทพเจ้าที่ได้รับการบูชาในหลายพื้นที่ของจีน และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในนาม เทพเจ้าเฮ่งเจีย ไตเสียฮุกโจ้ ผู้เป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญา ความกล้าหาญ และความไม่ย่อท้อ ซึ่งยังคงเป็นที่เคารพสักการะเพื่อขอพรในด้านการงานและการต่อสู้กับอุปสรรคชีวิต ดังนั้นเส้นทางชีวิตจริงของพระถังซัมจั๋งจึงถูกสานต่ออย่างไม่มีวันจบสิ้นในรูปแบบของตำนานและการตีความทางวัฒนธรรม โดยมีศิษย์ที่ไม่มีตัวตนในประวัติศาสตร์อย่างซุนหงอคงเป็นผู้ขับเคลื่อนความนิยมให้ยั่งยืนชั่วนิรันดร์ ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ